เอ้พี่น้อง มื้อนี้เขาเกี่ยวข้าวดอครับ ลงไฮแรกของรถคันนี้กันครับรถของเสี่ยดุยครับ เสี่ยนุย ดุย ครับกำลังสิลงมือครับ เดินทางมาเกี่ยวข้าวดอของเท้าครับ ขอบคุณครับพี่น้อง บ่าวแม้วกสิถ่ายให้เบิ่งครับทีมงานหลายอยู่ครับแค่ย่างมาเบิ่งซื่อๆ ครับผม เนี่ยครับทีมงานเฮา อยู่ครบครับ ครับผม ตอนนี้รถก็สิลงแล้วพี่น้อง เร่งเครื่องแล้วเร่งเครื่องแล้ว อันนี้มาให้กำลังใจบ่ครับ เบิด ครับเขาบ่อยากออกกล้องว่าซั่น ทีมงานมาเบิ่งครับเกี่ยวข้าวมื้อแรก เริ่มทำงานพี่น้อง ไปแล้ว บ่าวแม้วก็สิได้เอา นี่ไปให้งัวนะครับ ผลประโยชน์พลอยได้ครับ เฟียงนี่ขอไปให้งัวเด้อ
ไปเลย
บ่าวแม้วว่าต้องเกี่ยวหญ้าเองครับผมเอาเฟียงนี่ให้งัวเลย ครับผมพี่น้อง นี่เจ้าของนาครับ เป็นไงครับข้าวปีนี้งามบ่
งามอยู่
งามอยู่เนาะ
งามอยู่พอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะ โอ้ครับครับเพิ่น
พอได้อยู่
ข้าวดองามครับพี่น้อง กำลังเริ่มลงมือเกี่ยวครับแดดฮ้อนแต่ออกครับหลายมือแล้ว ที่เราพี่น้องไทยเบิ้งซื่อๆว่านี่เป็นการเกี่ยว มือแรกของรถคันนี้พร้อมครับ ครับผม บ่าวแม้วก็ยุ่งเสียครับ ครับผม หน้าติดกันนะครับก็เลยมาถ่ายเพิ่น ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งว่าแถวบ้านบ่าวแม้วเกี่ยวข้าวแล้วครับผม ครับเจ้าของนายิ้มแป้นๆเลย โอ้ยเบิ่งความสำเร็จเพิ่นน่ะ เสียครับเองเลยเนาะเสีย
เองเลยเสีย
เอาไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว เขาบ่าวแม้วว่าท่านได้ถอกดีครับถอกดีมือใดกะ รถเพิ่นคือเก่าเนี่ยครับเพิ่นมาติดต่อไว้แล้ว ครับผมรถคนบ้านเดียวกันเนี่ยครับครับสวัสดีครับ